วันนี้เอาใจคนดูครับมาที่ร้านชาบูพรีเมียมมากๆนะครับเนื้อ A5 จากเมืองซากะจริงบอกเลยว่าลายมันสวยมากเฮ้ยรสชาติอันเนี้ยเก๋ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนี่ครับยุกเกะ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับและนี่คือคลิปรีวิวที่ละเอียดยิบเหมือนคนดูได้มากินเองครับวันนี้เอาใจคนดูครับมาที่ร้านชาบูพรีเมียมมากๆนะครับเนื้อ A5 จากเมืองซากะนะครับแล้วก็สามารถกินได้ไม่อั้นเลยนะครับร้านนี้ไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์นะครับมาทานเองเลือกเมื่อคืนจองมาเมื่อคืนนะครับแล้วก็มาตรงนี้กันเลยร้านนี้อยู่ที่เอกมัยนะครับราคาบุฟเฟ่ที่เรามากินวันนี้ราคาสูงสุดนะครับก็คือ 2299 บวกบวกนะครับซึ่งร้านนี้เขามีทั้ง à la carte แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ด้วยนะครับซึ่งราคาบุฟเฟ่เนี่ยจะมีอยู่ช่วงเที่ยงถึง4โมงเย็นของทุกวันนะครับแล้วก็อันนี้เราก็มาตามเวลาที่เป็นอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเริ่มเมนูที่เป็นเมนูเริ่มต้นก่อนนะครับก็คือ 1299 บวกบวกนะครับเวลาในการกินจะมีอยู่ทั้งหมด1ชั่วโมงครึ่งนะครับซุปในราคาเริ่มต้นจะมีอยู่ทั้งหมด4ซุปนะฮะก็จะมีซุกิยากิดาชิมาล่านมข้าวโพดนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อ main course จะมีเนื้อแกะลิ้นวัวเนื้อวัวไทยพรีเมียมหมูคุโรบุตะเนื้อหมู3ชั้นหมูบดไม้ไผ่นะครับ Sashimi จะมี Salmon มีไข่ปลา Salmon เรียบร้อยมีโคฮาดะนะฮะมีกุ้งมีปลากระพงนะครับอยู่ในราคานี้นะฮะแล้วก็จะมี Sushi ต่างๆนะครับมีไข่ปลา Salmon มีกุ้งหวานนะฮะแล้วก็รวมเครื่องดื่ม refill เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนวันนี้ที่เรามากินนะครับก็คือจะเป็นราคานี้นะครับก็คือ 2299 บวกบวกนะฮะจะเพิ่มซุปขึ้นมาอีกก็จะมีซุปมะเขือเทศซุปโจ๊กเนื้อปูเราเลือกมาเป็นซุปหม่าล่ากับซุปซุกี้ยากินะฮะเพราะว่าเขามีไข่ไก่ดองไม่ดองหรอกเป็นไข่ไก่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวจะมาจิ้มแล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คือเนื้อวัวสันนอกเกรด A5 จากเมืองซากะเลยนะฮะแล้วก็จะมีเนื้อวัวสันคอเกรด A5 จากซากะนะครับวันนี้เสียดายที่คาโกชิมะนะครับ chuck roll ตรงเนี้ยหมดนะครับแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือของหมดเขาก็แจ้งตอนที่เราเข้าร้านเลยนะฮะแต่ว่าเราก็เลือกที่จะกินโต้เพราะว่าไม่ไหวหรอกจะกินทั้งหมดแล้วมีหอยเป๋าฮื้อที่หมดอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าให้ดูเพราะว่ามีในเมนูด้วยนะครับมี Sashimi นะครับมีทูน่ามีสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายตามนี้เลยนะครับมีโฟกราด้วยนะครับมีเอ็นกาวะนะครับแล้วก็รวมเครื่องดื่มแล้วเหมือนเดิมนะฮะการสั่งอาหารจะสแกนผ่าน QR code นะครับแล้วพอสแกนเสร็จปุ๊บก็จะเข้ามาที่หน้านี้บอกเลยว่าจุดเด่นของที่นี่นะรูปสวยอันนี้คือดีมากแล้วก็มีการแยกนะครับไม่ได้แยกตามราคาแต่แยกตามหมวดหมู่เอาไว้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็สามารถดูไอแผ่นนี้ประกอบได้นะครับก็ Sashimi นี่เนี่ยนะสามารถแบบโน้ตได้อะไรได้นะครับรูปสวยนะครับในนี้เนี่ยครับ QR code จะมาแบบนี้เลยนะครับสามารถสแกนแล้วก็สั่งได้ตัวหม้อจะเป็นแบบนี้นะครับสามารถเลือกได้2ซุปแล้วก็จะมีอันนี้ครับที่ตักต่างๆแล้วก็ที่พักสำหรับตะแกรงก็จะเอาไว้ให้ตรงนี้นะครับแล้วก็สมมติอันนี้เราอยากคีบในการจุ่มชาบูก็สามารถทำได้นะครับอุปกรณ์มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราชิมซุปก่อนนะฮะยังไม่ได้เปิดซุปดีแล้วนะ ยังไม่ได้เปิดหม้อนะครับอันนี้เป็นซุปน้ำดำก่อน ซุปน้ำดำจะเป็น base ความหวานแต่เป็นความหวานที่นุ่มละมุนมากไม่ได้หวานหนักจนเกินไปนะฮะแต่ว่าซุปน้ำดำปกติเขาไม่ได้จิ้มอยู่แล้วนะครับมันเป็นการแกว่งเพื่อให้มันซึมซับเข้าไปในเนื้อนะฮะส่วนนี้จะเป็นซุปหม่าล่านะฮะหม่าล่าก็คืออาจจะไม่ได้เครื่องเยอะเหมือนกับในร้านหม่าล่านะฮะ จะเป็น feeling ความรู้สึกเหมือนต้มยำที่เค็มนำขึ้นมาแล้วก็มีกลิ่นหอมพริกมานิดนึงไม่ได้แบบเป็น feel แบบชาๆแบบหม่าล่าอะไรเลยประมาณนั้นนะครับนี่มาเสิร์ฟแล้วนะฮะนี่เป็นเนื้อวัวสันนอกครับ striploin A5 จากเมืองซากะนี่ครับของจริงบอกเลยว่าลายมันสวยมากคู่ควรกับความเป็น A5 สุดๆเลยนะฮะโหแล้วก็เนี่ยความเป็นเนื้อวัวญี่ปุ่นนะครับพอเสิร์ฟมาปุ๊บพอมันเจออุณหภูมิห้องแป๊บนึงเนี่ยไขมันมันจะค่อยๆละลายไปนิดนึงแล้วเราจะลงอันนี้ฮะโอ้โหซุปน้ำดำฮะแล้วก็นี่ไข่ครับน้ำดำนี้จิ้มกับไข่นี่แหละนะฮะเดี๋ยวนานเกินนะฮะจริงๆมันแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะให้มันยังพอมีแดงๆอยู่นิดนึงนะครับอ่ะเอามาพักตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วเราก็ตีไข่ได้เลยนะครับคืออันนี้เป็นร้านแบบดูเป็นร้านพรีเมียมแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยอ่ะโอ้โห ใครดูกลางคืน ตัวเราด้วยเหมือนกันนะฮะ ดูสิ มีความเด้งมีความสปริงพอกัดเข้าไปนะไอ้ตรงส่วนของเนื้อเนี่ยพอกัดเข้าไปส่วนของเนื้อเนี่ยมีความแบบสาให้รู้สึกนิดนึงแต่มันจะโดนความเด้งของมันความนุ่มของมันเนี่ยชดเชยไปจนมันกลายเป็นความนุ่มทั้งคำเลยแล้วหอมด้วยเจอความละมุนของไข่เข้าไปนะดี ตัวไข่มันละมุนมากแล้วด้วยความหนาที่กำลังพอดีของเขาความหนาที่กำลังพอดีของเขาเนี่ยมันทำให้ตัวความหวานที่กำลังไม่เยอะเกินไปของซุปซึมซาบเข้าไปเราไม่อยากใช้ไฟที่แรงเกินไปเพราะว่าคือถ้าน้ำซุปมันงวดอ่ะรสชาติมันจะเข้มข้นขึ้นไงเรารู้สึกว่าแบบน้ำซุปของเขาก็คือกำลังดีอยู่แล้วอ่ะ มีความสุข อัตราส่วนของมันเนี่ยเยอะกว่าเนื้ออย่างมหาศาลเลยนะครับการกินของลายแทงเนี่ยเดี๋ยว เลยการชิมน้ำจิ้มไปเนี่ยนะเพราะปกติไม่ค่อยได้ใช้เลยนี่เป็นน้ำจิ้มแปลกๆไม่เคยเห็น มีความหวานขึ้นมาแล้วตัดด้วยความเปรี้ยวแล้วก็มีเค็มนิดนึงแล้วก็มีกลิ่นที่แบบมีความสไปซี่ขึ้นมาหน่อยๆคล้ายๆวาซาบิด้วยอ่ะเฮ้ยรสชาติอันนี้เก๋ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยอันนี้เป็นดำๆอันนี้เป็นพอนสึที่เปรี้ยวนำแล้วไม่แน่ใจเหมือนมีความยูสุด้วยเหมือนเป็น feel พอนสึยูสุรสชาติเข้มข้นนี่เป็นน้ำจิ้มงาชัดๆน้ำจิ้มงานี้มีความหอมงาขึ้นมามากๆเลยมีความมันมีความครีมขึ้นมาแล้วก็เป็นความหวานนำขึ้นมานี่นะฮะนี่เป็น A5 อีกตัวหนึ่งเป็นสันคอ A5 นะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นสันนอกที่มีไขมันเยอะมากนะครับส่วนนี้แต่ว่า A5 นี่คู่ควรอันนี้เป็นไทยพรีเมียมเราอยากเอามาชิมเทียบกันแต่จริงๆดูรูปก็สามารถเทียบกันได้พอประมาณแล้วนะฮะส่วนนี้เป็นลิ้นอ่ะเดี๋ยวเราชิมลิ้นวัวก่อนลิ้นวัวอ่ะเอานี้บ้างละกันเขาใส่น้ำมาแบบคลุกคลิกน่ารักดีอ่ะลิ้นเดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อนเลยนะฮะ เด้งกรอบมีความให้เคี้ยวนานหน่อยหนึ่งหม้อสามารถเลือกได้2ซุปอันนี้คือปลากระพงเราใส่น้ำดำมันจะหวานไปไหมอะใส่เป็นอันนี้แล้วกันเป็น feel ปลากระพงต้มยำไปนะอ่ะเอานี้ไปอันหนึ่งต้มหวานต้มหวานไปนี่อีกอันที่ชิมอันนี้เป็น lamb ชิม lamb อ่ะใส่น้ำดำไปเพราะว่าอันนี้เขามาเติมให้วันนี้เรามาเป็นวันอาทิตย์ตอนกลางวันนะฮะร้านเปิดเที่ยงวิสุกเร็วนะฮะสุกเร็วสุกเร็ว lamb จิ้มอะไรดีอะลองขอลองแบบไม่จิ้มก่อนเพราะไหนๆเดี๋ยวเราได้ชิมหลายแบบเลย มีกลิ่นนะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของ lamb ขึ้นมาแบบพอเป่าปุ๊บนี่กลิ่นเข้าจมูกมาเลยชัด นุ่มนะนุ่มนุ่มแต่มีให้เคี้ยวแต่ไม่ใช่แบบนุ่มละลายไปแต่มันนุ่มแบบมีให้เคี้ยวแล้วก็กลิ่นของแกะเนี่ยมีให้เป็นเอกลักษณ์เหมือนเวลาเรากินเป็ดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้กลิ่นแรงจนเกินไปนี่สั่งนี้มาตัดด้วยปลาเงินทอดนะฮะมีความอมมันนิดหน่อยด้านนอกด้านบนบางตัว กรอบ crispy ด้านนอกหุ้ยกลิ่นของทอดหอมขึ้นมาชัดมากเลยหอมมากหอมมากอ่ะตัดมาด้วยไทยพรีเมียมบ้างนี่เนื้อไทยโหชิ้นหนาๆใหญ่ๆจุกๆไปครับเนื้อไทยพรีเมียมวิปลาเอาปลาขึ้นมาก่อนนานไปแล้ว <laughs> เอาปลาขึ้นก่อน วิตอนนี้เนื้อไทยก็ไปสุกกันไปพอปลานี้พอนานมันแบบ แตกออกนะแบบนี้โอเคมาดูเนื้อไทยวิกลัวมันนานเกินไปอุ้ย ซุปมันกระเด็นขึ้นมาโดนนิ้วนะนี่ขนาดใช้ไฟแค่ระดับ3เองนะไฟก็มีถึงระดับ6นี่เนื้อไทยกินเปล่าๆ เนื้อไทยอ่ะเป็นความสนุกสำหรับคนชอบเคี้ยวคือมันมีความนุ่มแต่มันมีความให้เคี้ยวที่เยอะนะครับนี่อันนี้ปลากระพงฝั่งที่ต้มในซุปหม่าล่า ก็เป็นปลาที่นุ่มเคี้ยวเข้าไปมันก็จะแตกกระจายออกมาคือเอาจริงนะก็เป็นปลานะฮะ แต่เราว่านะเราอะแอบชอบน้ำจิ้มอันเนี้ยอันที่มันมีความวาซาบิ มันมีความขึ้นจมูกหน่อยๆอะเก๋ แต่ส่วนตัวเราว่าที่เนี่ยคือเนื่องจากเป็นร้านญี่ปุ่นจ๋าเลยผมแนะนำว่าถ้ามากินคือเราสั่งมาแล้วมาคืออยากลองให้คนดูดูแต่แนะนำว่าถ้ามากินสั่งเป็นแนวญี่ปุ่นไปเลยมาดูไฮไลท์อีกอันดีกว่าไฮไลท์อันนี้เป็นสันคอครับสันคอ A5 แป๊บเดียวเท่านั้นพอฮะเท่านี้เลยดูนะคือความหนาเขาแบบกำลังดีมากๆเลยอ่ะเนี่ย จิ้มไข่ขึ้นมาฟ้าโห อันนี้มันจะเป็นความนุ่มเด้งแล้วไปทางละมุนอันแรกอ่ะมันเป็นนุ่มเด้งแล้วก็มีสากลิ้นดังนั้นอันแรกมันจะเป็นความ contrast กันแต่สนุกแต่เนี้ยมันจะเป็นความละมุนที่ไปค่อนข้างทางเดียวเป็นนุ่มเด้งแล้วตรงเนื้อมันก็ค่อนข้างละมุนกว่าความเด้งความนุ่มความกัดนิดเดียวละลายในปากเนี่ยเหมือนกันชัดลองแบบนี้บ้างเดี๋ยวนะฟึบเข้าไปเท่านี้พอฟึบส่วนตัวนะตอนนี้เราโดนน้ำจิ้มอันนี้ตกไปเรียบร้อยแล้วฮะ มันเหมือนกินแบบเอาเนื้อป้ายวาซาบิอ่ะนิดนึงอันนี้คือยุกเกะ นี่ครับยุกเกะ นี่ลายไขมันของเนื้อที่เขาจะทำยุกเกะก็แบบสวยดูดีเลยแบบนี้โอ้โหมีซอสนิดนึงอยู่ข้างล่างเลยนะเห็นดำๆดังนั้นคลุกดีๆก่อน <coughs> เอาข้างล่างขึ้นมานี่ฮะ อุ้ยยังมีความเป็นไอซ์อยู่นิดนึงแบบเย็นเย็นเย็นฟันอยู่นิดนึง แต่หวานนำขึ้นมาแล้วก็ได้ความละมุนของไข่มีกลิ่นกระเทียมขึ้นมาช่วยตัดเลี่ยนนิดหน่อยด้วย อันนี้ Sushi นะครับที่เราสั่งไป Sushi ที่นี่เนี่ยดูนะข้าวเขาจะเป็นข้าว Sushi แบบข้าวสีน้ำตาลเลยแต่ว่าส่วนปลาไหลนี่ซอสก็จะค่อนข้างหนักนิดนึงนะฮะเวลาคีบ Sushi ก็จะเอียงตะแคงแบบนี้แต่ว่าข้าวก็จะอันนี้นิดนึงเพราะว่าข้าวนี้ไม่ได้ติดกันมากอุ๊ย แตกแน่นอนนะฮะอันนี้ คลีบออกมาตอนแรกดูเหมือนข้าวจะแตกนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แตกมากนะครับข้างในยังค่อนข้างเกาะกันดีอยู่แล้วก็ตัวซอสเนี่ยความหวานตอนแรกนึกว่าจะรุนแรงมากนะว่าแต่ว่าก็หวานปานกลางนะครับแล้วก็ขึ้นมาเยอะในตอนท้ายๆตัวปลาไหลก็คือเป็นความนุ่มของปลาไหลเป็นหลักนะครับนี่คือเอ็นกาวะฮะข้าวสีเข้มมากเลย เอ็นกาวะหนาเด้งหอมซอสมีความเปรี้ยวอมเปรี้ยวเล็กน้อยไอ้ส่วนที่หวานมันน่าจะเลอะจากปลาไหลมาแต่พอเสิร์ฟ Sushi ในจานที่มันโค้งซอสมันก็เลยไหลรวมกันนิดนึงนะฮะหวานก็เลยโดนไอ้เปรี้ยวก็เลยโดนความหวานของสองฝั่งซ้ายขวานะฮะมารวมนี่โฟกราเป็นความนุ่มละลายเป็นหลักความที่ผิวไม่ได้มีเต่งคือค่อนข้างละลายหายไปเลยความหอมค่อนข้างน้อยแต่ยังมีความหอมอยู่แล้วก็ความหวานคล้ายๆปลาไหลก็ขึ้นมาช้าๆอันนี้มองดูอาจจะเป็นเหมือน Sushi เนื้อวากิวธรรมดาแต่จริงๆแล้ววันนี้คือเนื้อซากะวากิว A5 striploin นะครับไอตัวท็อปตัวแรกที่เราชิมเลยนะฮะเขามาทำเป็น Sushi นะฮะแล้วก็ราดด้วยโทบิโกะนะฮะแล้วซอสข้าวแบบเดียวกันนะครับกับเมื่อสักครู่ มันนุ่มและหอมจุดอ่อนอย่างหนึ่งของเนื้อที่นุ่มเกินไปเวลามาทำเป็น Sushi คือเนื้อมันหายไปก่อนมันเกือบละลายหายไปแล้วฟันสะกิดนิดเดียวหายไปเลยทิ้งแต่ความหอมไว้แล้วความกรุบของโทบิโกะขึ้นมาเป็นตัวเล่นที่เยอะพอสมควรเพราะว่าเนื่องจากเนื้อมันนุ่มมากๆตัวโทบิโกะช่วยเพิ่มรสสัมผัสที่ทำให้คำคำนี้มันสนุกขึ้นเต้าหู้ พอคีบได้อยู่ โอ้อันนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> อย่าห้าวอย่าห้าวคีบเต้าหู้นี่เก่งนะแบบว่าอันแรกเก่งนะ <laughs> อวยหน่อยอวยตัวเองหน่อยมาดูหมูบ้างอันนี้คือหมูคุโรบุตะนะครับก็หมูธรรมดาเลย หมูนี่ต้องต้มนานๆเพราะว่าต้องกินสุกหมูต้องกินสุก 100% แล้วแต่ยกเว้นหมูบางอย่างที่เขาแบบตั้งใจทำมาให้กินไม่สุกอยู่แล้วอะ นี่ฮะหมูจิ้มอะไรดีอะนี่เลยเป่าก่อนเป่าก่อน นี่ฮะ ชุบเมื่อกี้ตอนจิ้มเยอะๆนะวาซาบิขึ้นแบบฉุนจมูกเลยอะแต่ว่าชอบ หมูอะเป็นความนุ่มนะแต่เป็นความนุ่มแบบมีให้เคี้ยวแบบสากลิ้นนิดนึงโฮตาเตะนะครับ Sashimi มา จะเป่าเป่าทำไมก่อน เด้งปานกลางกัดเข้าไปมีความหนา สู้ ความเด้งของโฮตาเตะเหมือนความเด้งของเจเล่ไลท์ประมาณนั้นนะแต่ที่แข็งหน่อยแบบไม่ใช่เจเล่ไลท์ด้วยไม่เจเล่ไลท์มันที่ดูดใช่ไหมเหมือนขนมเจเล่ที่แบบให้เคี้ยวอ่ะประมาณนั้นนะแต่มันมีความนุ่มละมุนอยู่นะแล้วมีความหวานอ่อนๆของโฮตาเตะอยู่เต้าหู้นะฮะเต้าหู้นี่มันมีความนุ่มนะเมื่อกี้แอบชิมไปแล้วนิดนึง ความนุ่มละมุนไหลเข้าไปในปากเลยแล้วกลิ่นหอมเต้าหู้ขึ้นมาแบบชัดมากครับกลิ่นเต้าหู้มันจะเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เลย นุ่มละมุนก็เต้าหู้เนาะเอา Sashimi มาลองชิมนะฮะทูน่านะครับบางอย่างในรูปเนี่ยปกอาจจะดูดีกว่านิดนึงอันนี้ก็เป็นทูน่าน่าจะเป็นทูน่า yellowfin นะครับโชยุอยู่นี่ติดทิชชู่นะฮะเห็นหมดเลยเราทำเลอะเทอะไว้นะฮะนี่นะฮะ แต่ก็เป็น yellowfin ที่นุ่มดีนะละลายน้ำแข็งมาค่อนข้างดีมีความอมเปรี้ยวขึ้นมาตอนท้ายเล็กน้อย แล้วมีความนุ่มมีความเป็นเส้นเล็กน้อยมาที่ของคาวอย่างสุดท้ายแล้วนะฮะที่เราจะชิมไหว <laughs> ก็คืออิคุระที่นี่เม็ดค่อนข้างใหญ่นะใช้ช้อนเลยนะฮะมีความเอาลิ้นดันแตกเปาะในปากมีความเค็มอมเปรี้ยว คือรสชาติไม่ได้โหดร้ายถึงขนาดแบบต้องกินกับข้าวอย่างเดียว แต่กินหมดถ้วยเนี้ย3ช้อนก็ค่อนข้าง รสก็จะสะสมอยู่ในปากเปรี้ยวเค็มครับถ้าสั่งอาหารแล้วนานเกินไปที่จะมานะครับทวงด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้เราสั่งอาหารไปแล้วแบบเขาบอกว่าบิลไม่ออกนะครับเราก็สามารถบอกเขาได้นะครับโอเคอันนี้ของหวานเราไม่ได้สั่งมาทุกรสนะฮะไอติมจะมีอีกรสหนึ่งคือยูสุนะฮะแต่เราอะไม่ค่อยชอบไอติมเปรี้ยวนะ <laughs> นี่อันนี้ก็เหมือนแบบเหมือนที่อยู่ในร้านโอมากาเสะ หอม มีความอุ่นนิดนึงดีอันนี้ดีเลยด้านล่างมีความเป็นแผ่นนิดนึงนะแล้วตรงบนตรงล่างเนี่ยเป็นฟองน้ำคือหมายถึงเนื้อฟองน้ำเนื้อเป็น sponge นะครับแบบนั้นหรืออัน sponge นะครับไม่แน่ใจแต่ว่าตรงเนี้ยมีความฉ่ำอยู่นิดนึง อันนี้ชอบรสชาติเขามีความหวานอ่อนๆมัทฉะนี่เขาบอกว่าเป็นมัทฉะแบบเข้มข้นเลยเดี๋ยวลองชิมดู หาได้ยากนะกับมัทฉะแบบนี้ไม่เกี่ยวกับเขาบอกเลยนะบอกเลย เนี่ย โหแบบความหอมมัทฉะขึ้นมา หอมมัทฉะหอมมากหวานอมขมนิดนึงคือมัทฉะเลยอ่ะสำหรับคนที่ชอบมัทฉะจริงๆแท้ๆชอบแน่ๆอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้ก หวานหอมนวลเหมือนกินชีสเค้กประมาณน่ะหอมหอมสตรอเบอรี่ขึ้นมาตัดด้วยกลิ่นที่เป็นชีสเค้กเหมือนเอาคำชื่อมันมาแยกอธิบายแต่มันรสชาติแบบนั้นจริงๆอะนะฮะเนื้อไอติมเนียน นุ่มเป็นนุ่มๆแล้วมีเกล็ดๆตรงกลางนิดนึงน่าเป็นแบบตรงแยมสตรอเบอรี่ของเขาโอเคถ้าให้สรุปกับร้านนี้นะครับก็เป็นร้านที่จุดเด่นของเขาคือเนื้อที่เป็นชาบูของเขาดีมากสำหรับเหมาะสำหรับคนที่คิดว่าจะมาเน้นกินเนื้อแบบเยอะๆเลยนะครับส่วนที่เป็นเมนูอื่นพวก Sushi หรืออะไรแบบนี้นะฮะส่วนตัวผมรู้สึกว่าจุดเด่นมันคือชาบูจริงๆจุดเด่นมันคือเนื้อที่เป็นชาบูจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติมาด้วย option อื่นว่าจะมาเน้นกิน Sushi หรืออะไรอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่ากับคนที่ต้องการที่จะมากินเนื้อ A5 ซากะแบบเยอะๆมากๆนะครับอันนี้จะตอบโจทย์ที่สุดแล้วดังนั้นเป็นอีกร้านหนึ่งที่ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับเป็น option หนึ่งถ้าใครมากินวันอื่นชอบหรือไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากติดตามอีกหนึ่งช่องคือ Everyday is Christmas เป็นช่องไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวของเราหลังจากที่เรามีอิสรภาพทางเวลาแล้วไปดูช่องนั้นได้นะครับลงคลิปทุกวันจันทร์ตอน1 ทุ่มช่องนี้รีวิวอาหารแบบละเอียดยิบวันศุกร์ตอน1 ทุ่มนะครับติดตามไว้2ช่องได้เลยใครอยากดูแลในเรื่องของลดน้ำหนักออกแบบโปรแกรมโภชนาการเฉพาะบุคคลติดต่อที่ Teacher May ได้นะครับ Melomomay MELOMOMAY นะครับ Line ID ของ Teacher May นะครับมีประสบการณ์ในการดูแลตรงนี้มาเข้าปีที่ 9 แล้วแล้วก็ไปเรียน certificate ต่างๆเพิ่มอีกมากมายส่วนผมโฟกัสในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการรักตัวเองการสื่อสารพัฒนาบุคลิกภาพนะครับและการสร้างธุรกิจโดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องยิง ad นะครับเราสามารถมีรายได้ได้ไงเข้ามาที่ LINE ของผมก็ได้นะครับอาซาคุระจิรศักดิ์ ASAKURAJIRASAK สำหรับปรึกษาในเรื่องของธุรกิจการสร้างชีวิตหรืออยากจอยโปรเจกต์ด้วยกันสามารถเข้ามาพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันใหม่ week หน้าวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ